กราบสวีดัสสวัสดีชาวชอบสปอยทั้งหลาย วันนี้เรามาสปอยหนังเรื่อง Crawl คลานขย่ำจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อพายุเฮอริเคนที่ซัดผ่ามาไม่ได้มีแค่น้ำท่วม แต่กลับมีฝูงจระเข้ที่หลุดตามมาด้วย เปิดเรื่องมาที่การแข่งขันว่ายน้ำของเฮนรี่นางเอกของเรื่องได้จบสิ้นลง พี่สาวของเฮนรี่ก็โทรมาและบอกว่าพายุกำลังเข้ามาที่บ้านของพ่อ แต่พ่อไม่สามารถติดต่อได้เลย เฮนรี่จึงบอกว่าเธอเองก็ไม่ได้ข่าวพ่อเช่นกัน พี่สาวเธอจึงขอให้เฮนรี่ไปหาพ่อที่บ้าน ตัดฉากมาระหว่างทางก็พบว่าถนนนั้นเกิดอุบัติเหตุและฝนตกหนักมาก เฮนรี่ขอร้องเจ้าหน้าที่ แต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่ให้ผ่านไป เฮนรี่ไม่มีทางเลือกจึงทำการแกล้งกลับ แต่ที่แท้จริงเธอนั้นอ้อมหลบไปอีกทางหนึ่ง และเดินทางไปที่บ้านของพ่อต่อ เมื่อมาถึงบ้านของพ่อ เธอก็เจอกับน้องหมาของเธอ เธอเลยโทรหาพี่สาว พี่สาวก็บอกว่าให้ลองมาดูที่บ้านเก่า เฮนรี่และน้องหมาก็ออกเดินทางไป แต่น้องหมาน่ารักมากเลยนะ เมื่อเธอมาถึงบ้านเก่า เธอจึงโทรหาพ่อ แล้วก็เจอกับโทรศัพท์ของพ่อที่สั่นอยู่ และจู่ๆน้องหมาของเธอก็เห่าเสียงดังไปที่ใต้ถุนของบ้าน เธอจึงรีบเข้าไปดู เธอคิดว่าพ่อของเธออยู่ในนั้น เมื่อเธอไปถึงใต้ถุนบ้านมันก็มีสิ่งสกปรกมากมายที่เธอไม่ชอบ อย่างพวกหนูหยากไย่แล้วก็ขี้โคลนแฉะๆแต่เธอก็ต้องผ่านมันไปให้ได้ ในระหว่างที่เธอนั้นตามหาพ่ออยู่ เธอก็ไปพบกับไขควงที่พ่อเคยใช้ และพบรอยเลือดที่ท่อ เธอจึงรู้ว่าพ่อต้องบาดเจ็บแน่ๆ เธอจึงส่งเสียงเรียกและตามหา หลังจากนั้นไม่นาน เธอก็เจอกับพ่อที่มีสภาพรอยแผลลึก โชคดีที่พ่อของเธอยังหายใจอยู่ เธอจึงพยายามพาพ่อเธอไปส่งที่โรงพยาบาล เธอก็เลยไปหยิบผ้าผืนสีดำมาลองตัวพ่อและลากไป เมื่อมาถึงบันไดที่เธอต้องขึ้นไปชั้นบน จระเข้ตัวหนึ่งก็พุ่งออกมาจากด้านหลังบันได เธอรีบลากพ่อเธอหนี และในระหว่างนั้น โทรศัพท์ของเฮนรี่ก็ร่วงหล่นจากกระเป๋า เฮนรี่และพ่อเข้าไปหลบที่หลังท่อ จระเข้ตามเข้ามาแต่เข้าไม่ถึงตัวพวกเขาเพราะถูกท่อกั้นเอาไว้ มันก็เลยคลานกลับไป เมื่อพ่อเฮนรี่รู้สึกตัว เฮนรี่จึงถอดเสื้อกันหนาวและชุบผ้าน้ำฝนบีบให้พ่อกิน และโทรศัพท์ของเฮนรี่ที่ทำหล่นมันก็ดังขึ้นมา เธอพยายามไปหยิบโทรศัพท์ โดยพ่อแนะนำทางที่ปลอดภัยให้เฮนรี่ และเธอก็ว้าไปอย่างนินจาไปคว้าโทรศัพท์ได้ แต่ด้วยความที่คาดไม่ถึงนั้น เธอกำลังโทรศัพท์หาตำรวจในพื้นที่ แต่แล้วจระเข้ตัวร้ายก็โผล่มาจากด้านหลังของเธอ เธอก็ร้องกรี๊ดสุดเสียง วิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต พยายามคลานลอดใต้ท่อเพื่อมาหาพ่อ แต่ไม่ทันที่จะเอื้อมมือไปถึงพ่อ เธอก็ถูกจระเข้งับขาและลากฟัดไปฟัดมา แล้วเธอก็หลุดออกจากปากจระเข้ แต่ด้วยความโชคร้ายก็มาถึง เธอวิ่งหนีแล้วก็มาเจอกับจระเข้อีกตัวหนึ่ง เธอก็เอากรงดักหนูไปขวางจระเข้ตัวหนึ่ง แล้วก็เอาอีกกรงหนึ่งมาครอบหัวจระเข้อีกตัวหนึ่ง เธอพยายามหนีแต่เหมือนว่าทางจะตัน แล้วก็มีอยู่ทางเดียวที่เธอสามารถไปได้ แต่ทางนั้นมีแต่สายระยงระยางเต็มไปหมด เธอพยายามดิ้นรนออกไปจากตรงนั้น แต่ไอ้เข้ก็ยังตามเธอมา เธอก็เลยหยิบไขควงมาทิ่มตาจระเข้จนเลือดสาด แล้วเธอก็รีบเข้าไปหลบในซอก ไอ้เข้พยายามจะเข้ามาแต่เข้าไม่ได้ก็เลยกลับไป เฮนรี่ยื่นหัวออกไปดูว่าจระเข้ยังอยู่ไหมแต่ก็เจอกับจระเข้ตัวเดิมโผล่มาต่อหน้าและมันก็อ้าปากโชว์และมันก็ไปในตอนนั้นพ่อของเฮนรี่เป็นห่วงลูกสาวมากว่าบาดเจ็บอะไรไหมแต่เฮนรี่ปากแข็งบอกว่าตัวเองสบายดีทั้งที่ตัวเองนั้นบาดเจ็บสาหัสเฮนรี่ปฐมพยาบาลตัวเองเธอคาบไฟฉายและดึงเชือกจากขากางเกงตัวเองมาพันไว้ที่เหนือแผลแล้วนางก็กัดไฟฉายเพื่อระงับความเจ็บปวดที่ระบายออกมาเป็นเสียงไม่ได้แล้วพ่อของนางก็พยายามดิ้นรนเคลื่อนย้ายร่างกายตัวเองออกมาจากตรงนั้นเพราะว่าน้ำเริ่มท่วมใต้ถุนบ้านแล้วเฮนรี่ก็ออกมาลองดูอีกรอบหนึ่งส่วนพ่อของเฮนรี่ก็บาดเจ็บสาหัสแล้วก็ทำการปฐมพยาบาลเช่นกันด้วยการเอาเข็มขัดมารัดขาจนกระดูกเข้าที่เฮนรี่ออกไปส่องช่องใต้ถุนบ้านและพบว่ามีคนอยู่ข้างนอกกำลังย้ายของขึ้นเรืออยู่แต่จริงๆแล้วคนที่อยู่ข้างนอกนั้นเป็นหัวขโมยนั่นเองน่าจะเป็นพ่อแม่และลูกที่ขโมยของในร้านอย่างสบายใจเฮนรี่พยายามตะโกนแต่ไม่มีใครได้ยินเธอจึงเอาไฟฉายของเธอส่องไปข้างนอกเพื่อให้มันสะท้อนเข้าที่ตาเมื่อพ่อหัวขโมยเห็นก็เลยเดินลุยน้ำเข้ามาช่วยคนที่จะเข้ามาช่วยรู้สึกแปลกๆจึงหันหลังกลับไปเจอกับเมียตัวเองที่กำลังโดนไอ้เข้งาบอยู่เขาเลยตัดสินใจกลับไปช่วยเมียก่อนแต่ไม่ทันไรเขาก็โดนไอ้เข้ลากไปเหมือนกันลูกชายของหัวขโมยเห็นเหตุการณ์ดังกล่าวก็พยายามวิ่งหนีแต่หันหลังกลับไปมองที่กระจกแล้วก็เห็นว่ามีจระเข้อยู่ด้านหลังเขาไอ้เข้ก็งาบไปกินอีกคน ตัดมาที่ฝั่งของเฮนรี่ดูเหมือนว่าพ่อของเฮนรี่จะฉลาดพ่อเธอเอาตลับเมตรออกมาวัดระดับน้ำและดูนาฬิกาว่ามีเวลาเท่าไหร่น้ำจะมิดใต้ถุนบ้านส่วนทางลูกสาวก็เอากรงมาปิดล้อมกันจระเข้เข้ามาพ่อของเธอบอกว่ามีแผนสำรองอยู่ซึ่งนั่นก็คือต้องเปิดใต้บ้านให้ได้แต่บังเอิญขณะที่เฮนรี่กำลังเปิดมีอะไรบางอย่างมาทับข้างบนทำให้เปิดไม่สำเร็จในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่เจ้าหน้าที่เดินเข้ามาช่วยแต่ไม่รู้ว่าเฮนรี่อยู่ไหนน้องหมาก็เลยเห่าเจ้าที่จึงรู้ว่าเฮนรี่อยู่ใต้ถุนบ้าน แล้วเขาก็ตะโกนลงไปเฮนรี่กับพ่อเตือนเจ้าหน้าที่ว่าอย่าลงมาเพราะว่ามีจระเข้อยู่2ตัวเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาช่วยจึงเรียกเจ้าหน้าที่อีกคนที่อยู่ข้างนอกให้หยิบเครื่องมือมาให้หน่อยแต่เจ้าหน้าที่ที่อยู่ข้างนอกก็ถูกไอ้เข้เอาไปกินซะแล้ว แล้วเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในบ้านก็ถูกจระเข้งาบไปเอ้าไม่รอดอีกแล้ว เฮนรี่ที่เห็นเหตุการณ์จะเข้าไปช่วยแต่ก็โดนไอ้จระเข้ตามเขาจึงเข้าไปหลบอยู่หลังท่อกับพ่อในช่วงนี้พ่อและลูกสาวก็ระบายความในใจแล้วพ่อก็พูดกำลังใจให้กับลูกสาวแล้วก็บอกว่าเฮนรี่ให้รีบว่ายน้ำไปที่บันไดส่วนพ่อจะล่อจระเข้เองเมื่อไอ้เคว่ายมาทางพ่อกับดักที่พ่อทำเอาไว้ก็หล่นทับหัวไอ้เค และพ่อก็ทุบหัวไอ้เคด้วยความแค้นและมันก็ตาย ส่วนทางเฮนรี่เธอค่อยๆก้าวถอยหลังพร้อมกับจับตาดูจระเข้แล้วเธอก็เผลอถอยไปชนกับกรงจนเสียงดัง ไอ้เคก็เลยได้ยินก็เลยว่ายตามเฮนรี่มาติดๆแต่เธอก็หลบได้อีกและตะโกนไปหาพ่อและบอกว่าไปทางท่อระบายน้ำแทนเมื่อเธอมาถึงเธอใช้ไฟฉายส่องไปรอบๆและพบกับซากศพเจ้าหน้าที่ที่ดูเหมือนจะเหม็นและสยองเธอเอาไฟฉายส่องไปที่ใต้น้ำและพบกับไข่ใบใหญ่ซึ่งคิดว่านั่นแหละคือไข่จระเข้ แล้วลูกจระเข้โคตรน่ารักอ่ะ นั่นแหละจระเข้มันไม่ได้มาแค่2ตัว แล้วเธอก็เห็นไอ้เข้อีกตัวหนึ่งคลานออกมาจากท่อระบายน้ำ เฮนรี่ก็เลยหยิบปืนจากซากศพของเจ้าหน้าที่แล้วลองใช้งานดู แต่กระสุนมันไม่ออก จู่ๆไอ้เข้ก็โผล่มางับแขนของเธอ และลูกกระสุนก็ดังลั่นปั้งเข้าไป และจระเข้ก็ดับอนาถ แล้วเฮนรี่ก็ลงมือตามแผนของเธอ เธอว่ายน้ำผ่านท่อระบายน้ำจนไปถึงใกล้ปากท่อระบายน้ำแล้วก็เห็นจระเข้ตัวหนึ่งว่ายผ่านมาสตันสิครับ หลังจากนั้นเธอก็ว่ายน้ำออกไป แต่จระเข้ตัวนั้นดันเหลือบตามมาเห็น มันพยายามว่ายเข้ามางาบ แต่เธอก็ขึ้นบกได้ก่อน ขณะนั้นเองเฮลิคอปเตอร์ก็ผ่านมาพอดี เธอพยายามโบกมือเรียกแต่เฮลิคอปเตอร์ไม่เห็นเธอ เธอจึงตัดสินใจเข้าไปในบ้านเพื่อช่วยพ่อต่อ ในช่วงที่เฮนรี่กำลังงัดพื้นบ้านนั้น พ่อของเฮนรี่ก็เริ่มไม่มีอากาศหายใจและจมลงไป เมื่อเฮนรี่งัดพื้นบ้านได้ เธอจึงลากตัวพ่อขึ้นมาจากใต้ถุนบ้าน แต่พ่อของเฮนรี่ก็หยุดหายใจไปแล้ว เฮนรี่พยายามปั๊มหัวใจพ่อของเธอและทุบไปที่อกเต็มๆ และพ่อของเธอก็ฟื้นขึ้นมา ทั้งคู่เตรียมออกจากบ้านเพื่อจะขับรถไปข้างนอก แต่ที่นี่บังเอิญว่าน้ำดันท่วมข้างนอกบ้านหมดแล้ว และดันไปเจอเรือลำใหญ่ลำหนึ่งที่จอดอยู่กลางน้ำ พ่อจึงบอกให้เฮนรี่ไปเอาเรือลำนั้น แล้วก็บอกอีกว่าเสียงฝนจะช่วยอำพรางเสียงน้ำกระจาย ถ้าเกิดจระเข้ไม่ได้ยินเสียงน้ำกระจายมันก็จะไม่มา เมื่อทั้งคู่เดินมาถึงกลางวง เสียงฝนก็หาย จระเข้ว่ายน้ำผ่านตัดหน้าเฮนรี่ หลังจากนั้นก็มีเสียงสัญญาณเตือนภัยดังขึ้นมา นั่นก็คือสัญญาณเตือนว่าเขื่อนจะแตก และเธอไม่มีทางเลือก เธอจึงรีบว่ายน้ำไปที่เรือ เฮนรี่ทำสำเร็จและเอาเรือมารับพ่อและน้องหมาของเธอได้ แต่มันก็ดันหนีไม่พ้น น้ำจากเขื่อนก็ดันแตก แล้วก็พัดเรือทั้งคู่กลับเข้าบ้านอีกรอบหนึ่ง อะไรวะเนี่ย พ่อของเธอถูกแยกทางกันไปอยู่คนละด้านของบ้าน ตัดมาที่ส่วนของเฮนรี่เหมือนจะมีจระเข้ว่ายเข้ามาในบ้านด้วย เพราะว่าสิ่งของที่ลอยอยู่บนผิวน้ำมันเหมือนมีอะไรบางอย่างว่ายผ่านไป เธอจึงก้าวขาไปเหยียบโต๊ะและขาโต๊ะก็ดันหัก เธอจึงไปคว้าโคมไฟที่ติดอยู่บนเพดานได้ แล้วก็ตกลงไปในน้ำ เธอดิ้นรนตะเกียกตะกายรีบไปที่สูง หลังจากนั้นเธอได้ยินเสียงเหมือนมีเสียงโทรศัพท์ เธอมองไปดูปรากฏว่าเป็นเสียงวิทยุสื่อสาร ซึ่งยังใช้การได้อยู่ เธอจึงค่อยๆเกาะผนังบ้านเดินไป แล้วค่อยๆเขี่ยวิทยุสื่อสารมา เมื่อหยิบขึ้นมาได้ สัญญาณของวิทยุก็หายไป ตัดมาที่พ่อ พ่อเจอกับพลุไฟและน้องหมาก็โผล่มา พ่อจึงพาน้องหมาขึ้นไปบนบันไดบ้าน แล้วจระเข้ก็โผล่มางับแขนของพ่อขาด เฮนรี่ได้ยินเสียงของพ่อ เธอก็รีบว่ายมาอย่างรวดเร็ว แล้วมาเจอกับจระเข้อีกตัวหนึ่ง พ่อเธอบอกว่าให้รีบหนีไป เฮนรี่ก็หนีแล้วไปเจอกับทางตัน ซึ่งเธอก็ต้องแอบอยู่ในห้องน้ำที่มีกระจกกั้น เธอหลอกล่อจระเข้ให้เข้าไปที่ห้องน้ำ แล้วเธอก็ปีนห้องน้ำออกไป แล้วก็ขังจระเข้เอาไว้ แล้วเฮนรี่ก็พาพ่อขึ้นไปห้องใต้หลังคา แล้วก็มีเฮลิคอปเตอร์โผล่มา เธอจึงกลับมาจุดพลุไฟ แต่จระเข้ที่พัดพามากับน้ำท่วมก็ทะลุกระจกมา แล้วน้ำก็ซัดให้ประตูปิด เธอจึงติดอยู่ในห้อง แล้วก็โดนไอ้จระเข้กัดแขนไปอีกรอบ เธอเหลือบไปเห็นพลุไฟเลยเอาพลุไฟไปจี้ที่ตัวไอ้เคแล้วมันก็ปล่อยเธอ แล้วเฮนรี่ก็ว่ายน้ำไปที่หน้าต่างเพื่อจะขึ้นไปบนหลังคา แต่ไอ้จระเข้ก็กลับมาที่จะงับเฮนรี่ต่อ แต่พ่อของเธอก็ช่วยเอาไว้ได้ทัน และเฮลิคอปเตอร์ก็ผ่านทางมา เฮนรี่จึงไม่รีรอรีบจุดพลุไฟ แล้วทั้งเฮนรี่พ่อและน้องหมาน้อยก็รอดตายกัน คืออยากจะบอกเลยนะว่าเรื่องนี้คืออุปสรรคมันเยอะมาก และจระเข้มันอะไรนักหนาวะเนี่ยเยอะแยะมากมาย โอ้ย คือตอนดูก็คือลุ้นตัวโก่งตัวเกร็งอ่ะแบบโอ้โหเยี่ยวจะแตกอ่ะเมื่อไหร่มันจะรอดวะอย่างเงี้ยโอ้โห หนีออกไปข้างนอกได้ดันเขื่อนแตกพัดกลับเข้ามาอะไรวะก็คือใครชอบสายจระเข้หรือแนวลุ้นระทึกแบบนี้ผมแนะนำเรื่องนี้เลยนะทุกคนแบบตอบโจทย์แน่ๆครับคลาวคันขย่ำได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 6.2 คะแนนและเว็บมะเขือเน่าได้ไปถึง 83 คะแนนแค่คะแนนแค่นี้ก็การันตีแล้วทุกคนหากใครชอบสปอยของเราฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับตอนนี้ไปก่อนเด้อจบๆ